สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่อง Kaset Creator เหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่แปลงปลูกข้าวโพดหวานค่ะทุกคน ตอนนี้เริ่มติดฝักแล้วนะคะ สามารถทานได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหวานที่สามารถทานฝักสดได้นะคะ ทุกคนหรือว่าสยามรูบี้ควีนทับทิมสยามนั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพามาดูว่าเมื่อเขาติดฝักแล้วกินสดนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติหวานกรอบสมคำร่ำลือของเขาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูแปลงกันก่อนเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ต้นเขาสูงมากๆเลยนะคะ ทุกคนน่าจะประมาณสองเมตรได้ค่ะสองเมตรขึ้นไป ยิ่งถ้าเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะสูงยิ่งกว่านี้ นี่ค่ะทุกคนตรงนี้ก็คือฝักนะคะ ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ วิธีสังเกตว่าสามารถเก็บเกี่ยวได้หรือยังนะคะ ก็คือดูจากตรงไหมตรงนี้ก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ คือเขาจะเริ่มแห้งเป็นสีน้ำตาลนะคะ จากตอนแรกเป็นสีแดงสดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงฝักตรงนี้นะคะ ถ้าตามภาษาเกษตรนะคะ เขาเรียกว่าดอกเพศเมียนะคะ ทุกคน ดอกเพศเมียก็จะพัฒนาไปเป็นผลนั่นก็คือเมล็ดข้าวโพดนั่นเองนะคะ ฝักนี้นะคะ ทุกคนเริ่มแก่ค่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ ตรงปลายก็จะเป็นสีน้ำตาลแห้งแล้ว แล้วก็ข้างบนยังแดงๆสดๆอยู่นะคะ ทุกคน ตรงปลายข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกสรเพศผู้ค่ะทุกคน ข้าวโพดนะคะ เขาจะมีดอกทั้งสองเพศอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าแยกกันอยู่ค่ะ อย่างเกสรเพศผู้นะคะ ก็จะอยู่ปลายยอดของต้น แล้วก็ถ้าเป็นดอกเพศเมียนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางต้นหรือว่าล่างๆนะคะ นั่นก็คือฝักนั่นเองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันสดๆดูนะคะ ต้องเก็บก่อนนี่ค่ะ เก็บออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะทุกคนต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะฟันหลอหรือเปล่าสวยมากค่ะทุกคน ให้ดูก่อนนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ สมการรอคอยมากๆเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ เดี๋ยวต้องชิมรสชาติก่อนนะคะ จะพามาชิมในแปลงนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้บรรยากาศเนาะ เนี่ยค่ะ กินกับใบข้าวโพดเลยค่ะทุกคน อันดับแรกดมกลิ่นก่อนนะคะ ก็มีกลิ่นนิดนึงค่ะทุกคนก็เป็นกลิ่นข้าวโพดนะคะ หอมๆอ่อนๆ ไม่ได้แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองชิมดู อืม หวานมากค่ะทุกคน คือมันก่อนเรากินแบบ กินแบบสุกไปแล้วนะคะ ก็คือ นึ่ง ตอนนั้นไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อะค่ะ แต่ตอนนี้หวานกว่านะคะ คือได้กลิ่นข้าวโพดแบบ แรงมากค่ะทุกคน หอมๆนะคะ เมื่อกี้ตอนเราดมน่าจะแบบว่ากลิ่นเขายังไม่ออกนะคะ แต่พอกัดแล้วก็เข้าปาก เข้าไปในลิ้นนะคะ ก็คือหอมมากแล้วก็หวานเลยค่ะ อืม ต้องลองไปปลูกค่ะ ถ้าไม่อยากปลูกนะคะ ลองซื้อไปทานกันดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนรสชาตินะคะ อืม ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวข้าวโพดสยามรูบี้ควีนของเรานะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปหาทานกันดูนะคะ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็คือลองปลูกทานกันเองดูนะคะ เวลามาเก็บทานสดๆในแปลงแบบนี้นะคะ มันก็จะได้ความความสดค่ะทุกคน เออมันจะได้แบบถ้าเราไปซื้อในตลาดนะคะ บางทีเขาเก็บมาหลายวันแล้วนะคะ มันก็จะไม่ค่อยสดนะคะ ทุกคน อย่างนี้ก็จะสดหวานไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็กรอบๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เอ่อถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาไปแปรรูปนะคะข้าวโพดสยามรูบี้ควีนนะคะ เอาไปทำเป็นขนมของคาวของหวานนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ